สวัสดีครับ มา มื้อนี้จะพาตำกล้วยตานี นี่ใส่บะเขือคืน พริกแห้งครับ ตอนนี้ยังไม่สับ ซื้อมาสดๆเลย ไม่ได้กินโดนละตำกล้วย ไป ทำกันเลย สับแล้วเรียบร้อย ทีนี้เราก็นำลงครกได้เลย ใส่พริกลงไปนะจ๊ะ นี่ น้ำโขลกๆ เดี๋ยวนี้ก็จะเอาประมาณเท่านี้ พริกต้องเอาแหลกนะคะ นี่ก็จะนำกล้วยที่เราสับไว้ลงไป สามลูกเด้อนี่กล้วยพี่น้อง นี่ ตำแบบอีสานบ้านเฮา แซ่บๆ ทีนี้ก็จะใส่มะเขือลงเด้อ หั่นใส่โลด ใส่ทั้งไอ้เม็ดนำพี่น้อง นี่หั่นใส่เลย แต่ก็จะใส่ เขือหยาบแท้ นี่ ถ้าในอ่อนเราก็ใส่อย่างนี้เลยนะ เน่าก็มี นี่ อันนี้ ใส่ชูรสไปเลยจ้ะ 1 ช้อนพอ ปรุงรสไปเลย แล้วก็ใส่น้ำปลาไปด้วยเลย นี่ พอ ด้วยน้ำปลาร้าของเรา ใส่ลงไป เชฟ นี่หนึ่ง ชึบ แค่นี้พอจ้ะ ตอนต่อไปเรามาโขลกเลย เอ้ย พริก ก็ตำมาแหลกก็พริก นี่ ตำกล้วยตานี บ่เข้มบ่นะ ได้ที่แล้วพี่น้อง แซ่บละ กินลืมใส่มะนาว แล้วก็ใส่มะนาวไปแล้วนะ โขลกกัน เอาให้หมด โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวเหนียวไง นี่พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะ กล้วยเฮา ตำกล้วยตานี ไม่ยาก ง่ายๆ เหี่ยไปนำ เอาโลด ตากะเหี่ยไปนำแฮงหน่อย นี่ เบิ่ย กับข้าวเหนียวบัดนี้ กับปิ้งปลา นี่กล้วยตานีของเรา เสร็จแล้วเรียบร้อย มาพี่น้องมา ไปกินกันเลย ตำกล้วยตานีของเรา แซ่บ ตำใส่มะเขือคืนนะพี่น้องเด้อ แซ่บๆ คุยเอาบัดนี้ อุ้ย คักโพด